เก้าหกหนึ่งสามหนึ่งค่ะ อันนี้คาดอกคุณผู้ชาย ฐานกระเป๋าอยู่ที่ เจ็ด นิ้วเต็มค่ะ ความสูงอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะอยู่ที่ สอง นิ้วบวกค่ะ ปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนนะคะ ปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อน แล้วก็หน้ากว้างของสายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ช่องใช้งานแรกค่ะคุณพี่จะเป็นช่องซิปด้านหน้านะคะ ช่องซิปล้วงตรงนี้เนี่ยสามารถล้วงลงไปได้แบบเรียกว่าเกือบสุดฝ่ามือนะคะ จะเป็นงานช่องที่แบบเอาไว้ใส่ของจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆ หูฟังบลูทูธนะคะ เศษเหรียญต่างๆ ตามด้วยช่องใช้งานที่สองค่ะคุณพี่ตัวนี้จะเป็นช่องใช้งานที่ใหญ่เท่าช่องใช้งานหลักเลย เอาไว้ใส่แบบพวกแท็บเล็ตมินิ ตามด้วยช่องใช้งานหลักค่ะคุณพี่ด้านหลังสุดตัวนี้ เอาไว้ใส่แบบพวกกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์นะคะ ถ้ามีพกของจุกจิกต่างๆนะคะ ใส่ได้เลย ความจุเรียกว่าดี เรียกว่าดีนะคะ ตัวนี้คือจุสูง แล้วก็ด้านในมีซิป secret ให้อีกหนึ่งช่อง ผ้าซับในค่ะจะเป็นงานผ้าพรีเมียมนะคะสำหรับตัวนี้เป็นงานผ้าพรีเมียมเลย เก้าหกหนึ่งสามหนึ่ง ค่ะคุณพี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้ สามสีพร้อมส่งค่ะ สีที่กัญญาสะพายอยู่คือสีดำนะคะ เก้าหกหนึ่งสามหนึ่ง คุณพี่ป้ายเต็ม สามพันสองร้อย สีแทนค่ะ สีแทนคือสีน้ำตาลทองนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีน้ำตาล แล้วก็สีสุดท้ายคือสีดำ